ไปเอาคำแก้ อี เอามาพี่ไปตีแต่ขอได้ไหม
ได้ครับ
กินข้าวได้ไหม
ได้ครับ
ป๊าป๊าพี่ไปเป็ดพี่ไปกินน้ำส้มก่อน
ครับ
ป๊าป๊าอันไหน นี้ ป๊าป๊า ตัวนี้มันเป็น น้ำฉี่อะไร
อันนั้นน้ำสไปซ์ครับ
น้ำชาบาฉี่อะไร
ขวดสีเขียวครับ
น้ำชาบาขวดสีเขียวดอ
ครับ
น้ำมันไม่มีน้ำดอ
ครับเอาพี่เบลกินข้าวอีกเร็วโอ้พี่เบลเก่งจังเลยครับ
ป๊าป๊า เรื่อง
เยี่ยมโอ้กินข้าวกับอะไรครับ
กินข้าวกับแกงหอย